สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมมี ผมมีอะไรจะบอกนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม แล้วก็วันนี้ก็ครบ แปด ขวบนะครับ แปด ขวบ แปด ขวบ นี่ แปด ขวบครับ ซึ่งทุกคนก็อย่าลืมอวยพรวันเกิดผมกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมมีเกมสนุกๆมาให้ทุกทุกคนเล่นกันนะครับ ชื่อเกมว่า The Battle Cat นะครับ เป็นเกมแมวต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับผม <laughs> อ่า ได้บัตรทอง อ๋อได้บัตรทองได้ไปแล้ว ลืม เหรอ เอ๊ะหรือได้วันนี้ อ๋อนี่ไงได้วันนี้ ตอนแรกผมนึกว่า เลยมาแล้วแต่ความจริงเป็นอันที่สาม โอ้โห ของรางวัลเยอะแยะจัง มันเยอะมากอ่ะ สงสัยว่า ทำไมเมื่อกี้ทำไมมันไม่มีอาหารแมวสัก สักกระป๋องหนึ่งเลย มีอยู่ประมาณสี่สิบเอ็ด คนรวยต้องซื้อประมาณล้านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีตังค์ <laughs> เออผมเอาอะไรเนี่ยสาธุ อ๋อไม่มีสีทอง เอาตัวเดิม เอา เห็นไหม ตัวนี้หัวหาย <laughs> แทบจะร้องไห้เลย สี่ สี่อ่ะบวกลบอีกทีนะครับสี่อันนี้ก็ เจ็ดสิบสี่ใช่ไหมจะเหลือเจ็ดสิบสี่ ตรึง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 เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ เขียนไว้ได้ไหมมีดินสอไหม เจ็ดสิบสี่ ตึงตึงตึง เจ็ดสิบสี่มั้ง ลา ตึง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  ดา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  งำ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  ตึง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  ปึ๊บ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  นี่ งำไปงับไปต่อสู้ไปต่อสู้ พอมาเย่อยู่ไหนอยู่ไหนนี่เห็นมีแววแล้ว ตึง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  ตึง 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 ตื้อตื้อดื้อดื้อ ตื้อ ตื้อดื้อดื้อ ตะลึงแถมช้าง มาให้ผมสู้ ด้วย เดี๋ยวจะสู้ได้ไหม ไม่ได้ Uber Rare ช่วยไม่ได้นะครับ คือจะบอกว่า Uber Rare นี่ช่วยไม่ได้เลย เพราะว่าราคาดู ดู ทุกคนดูราคา ท่านผู้ชม สามพันสองร้อย มันเต็มอยู่ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่ามันเป็นแค่หนึ่งพันหรือไม่ก็สองพันนี่แหละ สองพันกว่าๆแต่ว่าไม่เกินสามพัน นี่ก็ราคาสามพันสองร้อย ตึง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  โอเคเดี๋ยว ต่อสู้ไปต่อสู้ไปต่อสู้ไปต่อต่อสู้ไป เก้าร้อยละ ตัวสู้นี่มาน้อยจัง ต้องใช้อาหารแมว อาหารแมวแมว เมียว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 ว้าวว้าวว้าว นี่โดดโดดโดดกระเด้งไปกระไปกระ นี่ต่อสู้ต่อสู้ ช้างตัวเดียวนี่ก็สู้ได้สู้ สู้ได้เป็นกลุ่มเมื่อกี้ขอโทษนะคะผมพูดผิดสู้ นี่ตื้อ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  นี่รออะไรไม่โจมตีเลยเหรอ มารอดนะเจ้าตัวนี้ไม่รอดนะ อันนี้ไม่รอดไม่รอด ดื้อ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  เรียงยาวเลยครับเป็นขบวนเลยครับ เป็นขบวนเลย ตึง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  ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง ตึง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  ตึงตึงตึง ตึง จะสู้ได้ไหมจะสู้ เมื่อกี้ผมพูดผิด ผมว่าเรารอให้มันให้อยู่ใกล้ๆดีกว่า
ตึง
ดื้อ ดื้อ มา มา เจ้าเรือจงมา เลยเลยการสู้ครั้งนี้นี่มันก็นานนะเนี่ย โดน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 ตาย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 ไปซะตายไปตายไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนโดนโดน โอ้เละตายแล้ว ช้างจะตายไหม เอ้า เอาช้าง เดี๋ยว ต้องสู้นานเท่าไหร่ต้องสู้นานเท่าไหร่ ตึง ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง โหตายไป ตายแล้วแต่ว่า ทีมเรานี่แหละตายไม่ใช่ฝั่งนั้นตาย ทีมเรานี่แหละจะตายฝั่งขวาตายฝั่งซ้าย รอด มันต้องตัวนี้คือ super rare หรือ uber rare ฮะ uber rare มันต้องเทพกว่านี้ใช่ไหม เออก็ไม่ใช่ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ สึกเสียง อ่ะ ต่อต่อต่อโอ๊ยโอ๊ย ผมว่ารอดีกว่า เดี๋ยวนะเจ้าแมวสี่เหลี่ยมตัวเดียว ตอนแรกก็นึกว่าเก่ง ตรงกันข้ามกัน ตรงกันข้ามกับไม่เก่ง อ่ะแม็กซ์แล้วแม็กซ์อยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบโอ้ไม่พอ ไม่พอกับอูเบอร์ เรเร เรเร ปบปบปบลูกน้องมา มา มา มาสิครับ อยากมาก็มาดิ เออ หู เดี๋ยว ว้าว What ดึงดึง โหสุดยอด เดี๋ยว เจ้าบ้าน เลเวลเท่าไหร่แล้ว ทำลาย สูงมากเลยใช่ไหมการการทำลายอ่ะ เอาจริงๆตัวนี้มันก็เหมือนขนมอะไรสักอย่างนะ ไม่ใช่เหมือนขนมสิเหมือนอยู่โลโก้อะไรสักอย่างอะ โลโก้ขนมอะ ดื้อดื้อดื้อ ดึงดึง ดึง ดื้อดื้อสู้ไป หลายหลายตัวนี่โดนไป ดื้อดื้อดื้อตัวก็ตามมาเลยเย้ โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเลยเหรอ เอามากกว่านั้นได้ไหมเอาประมาณ สิบหมื่นเฮ้ยสิบหมื่นไม่ใช่ดิ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอาแสนหนึ่งอะ แสนหนึ่ง เอาให้มีแสนหนึ่ง เอ่อ อันไหนเป็นเงินนะ work cat เลย worker cat ยังไง ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้โหนะ โอเคเลเวลแปด อ่ะ โอเคกลับมาหน้านี้แป๊บ โอเคทุกคนชอบเกมนี้กันไหมครับอ่ะเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย